หวัดดีพี่น้อง มาเบิ่งซุ้มแก๊งแมวเซา คะได้นั่งคะได้เข้ากันน่ะอื้อโพดโพแล้ว เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อันนี้พระเอกวัด อืมหัวโจกหมู่ อืมเป็นคู่จิ้นเพิ่นพระเอกเข็ม แก๊งแมวเซา
โอ้ยข่อยจองตับแล้วเจ้าคิดตับข่อยเฮ็ดหยัง
เอามาจกเอาสิล่ะ มาจกเอาอยู่ในท้องพี่
อ่าพี่น้องเขาว่าจองตับ เจ้าคิดตับข่อยบ่
บอกกินตามไก่ค่ะ
นั่นล่ะข่อยจองไว้ข่อยเขียนไว้พร้อม
เขียนไว้หมองใดคะคือบ่มีไม่คือบ่มีป้ายคะ
นี่นี่เจ้าหูดออกไปแล้ว
มองใด
สิบ่โดนข่อยเขียนไว้หมองนี้ ข่อยเฮ็ดจังซี่เนี่ยข่อยเอาน้ำลายแบบ
กระสร้างแซ่บๆ แก๊งแมวเซาเสียวทาแล้วค่ะ เจอลักตับแล้วค่ะ
เขาจองไว้เขาเลี้ยไว้อย่างดีเจ้ากสิบ่ผิดกินแน่บ่
เบิ่งหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์พี่น้อง บ่ เอออย่าจะเครียดจะคมได้ต่อเอ็น
เอ๊ะน่ะพอข่อย เขาเว้าบัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อีแปรฝากความมา
ใครก่อน
อีแปร
เออว่า
อีอีแปรว่าฝากบอกมันได้ยี่เอ็นน่ะพะนะ
ว่าไม่ล่าตายแล้ว
ฝากคิดฮอดหามันได้ยี่เอ็น
เราไปอยู่จังไหนเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านไผ่ เขาเฮ็ดเวดติ้งอิหยังพวกกันน่ะ
ย่ำนั้นเราแบบ
เออ
เอกลักษณ์เราเนาะแล้วสิยุบขึ้นแล้ว ยังคิดฮอดคิดถึงเราเด้อฝากบอกแล้วเนี่ย
เออ
ไปตั้งนั้นเลย หนาแล้วเนาะ เออ เขาเห็ดคลิปเขาต้องเห็ดน้ำเขา
เออเออเออ
มันยังมันยังมันยังพักกระจุ่มเห็นยัง
เพราะว่าช่วงนั้นข่อยมักสาวรัดดาเด้
คอยว่าเป็นหาเห็ดปวก
ฮะ
คอยว่าเป็นหาเห็ดปวกเมื่อไรจุ่มเอาจุ่มเอา
โอ้ยบ่แม่นคือหมายความว่า
โอ้ย
คือคือคืออยากหลังจากไล่ต่อไล่ต่อไปนี่อยากให้เอานักร้องเก่าๆมานะเพราะว่า
โอ้ย
เพราะว่าหยังวันนี้
ผู้ใดก่อนเดี๋ยวผู้ใดผู้ใดก่อนนักร้องผู้ใดก่อน
อ่าแฟนคลับ
บ่ต้องซ้ำเขาก็ได้
แฟนคลับแฟนคลับของอ่าสาวน้อยนี่ต้องอายุสี่สิบขึ้นนะ
เออ
สี่สิบสี่สิบขึ้นนี่ต้องต้องรู้จักกับเพลงพวกนี้
แมนแมน
เออ จากบ้านนาก็รักมันบ่พอแหลม
ของของพิเศษบอก
อุ้ย เออ เออ
แต่สิมาจอดใจ
แม่นแม่นตลกเก่าๆเนาะ
สอนเนาะพี่น้องเนาะสอน
ตำนานตำนาน
ทองเวียดนามค่ะ
แม่นบ่
แม่นไม่ใช่แท็กซี่นำ
วาสนาเขาเนาะ ไอ้นางสิบดลสิมีไซก็เพิ่น
ซุปเปอร์เน่าพร้อม
ค่ะ
เออ
มันปากเปียนะแม่ มันบอกว่าแมนไร
เอาของ
อยากใส่อยากใส่ได้ดี
เออมาให้พี่น้องได้เบิ่งสิแหม่
จักบาทสองหรือสาม
ทั้งสาว
เท่าไรนี่เท่าหรือห้า
นี่น้องบ่มาดอก ตายแล้ว
บ่บอก
อยากมีวาสนากัน
อันเจ้าของอันซุ้มเหล่นท้องหลายๆบ่หูจักท้องกัน
เอาบ่ได้เล่นบ่หัวเลี้ยง
กาเจนโพดไป
คืออยากเสนอตลอดเพราะว่า
บ่หัวเลี้ยงอีหลี
เอานักร้องเก่าๆมา
เอามา
ให้พี่น้องได้ แหม่มันเหลือหลายอยู่เนี่ย เออพิเศษกา
เอาลอยไปหลดแล้วเนาะ
ร้อย
เออ
ตัวอาย
ไปครัวขางกันไปเลยคุณ
รถนพรัตน์ดวงพรเพลงระดาจางจ้ะ
หลายอยู่ได้หลายอยู่
เออในช่วงในช่วงในช่วงสี่ในช่วงสองเก่าเนาะ
กระเป๋าเก้าหลงมาแล้ว โอ้ลูก
โซเลกันพี่น้อง
เรายั่งบ่ล่ะ
ยูทูบเบอร์หุ่ม
แสงสุรีรุ่งโรจน์อ่ะ
แก๊งแมวเซา
ลุงฟ้ากุลาชัย
ฮะ
ตะกี้มันอยู่คณะอีหยัง
ผู้ใด เพิ่นมีวงของเพิ่นเอง ใช่ ลำลำขอนแก่น
เออก็ก็ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าภูเขาซ้ำไหน
เลดลำขอนแก่น
มาได้
อันนี้ก็เคยไปรับจอบเล่นตลกให้เพิ่น
พอไว้ปวดเจ้าแสดงว่าเจ้าเฒ่าเราตัวสั่น
อยู่อำนาจ ฮะ
เฒ่าข้างเราเด้ แต่ว่าเราเฒ่าแล้วเด้เฒ่า
กะ
แม่น
บ่ปานใดเด้อล่ะ
พี่น้องเอ้ยสิบโดนจองตาไปเลี้ยไปแหลบๆเอาไปกิน แค่มีใหม่เดียวเงินไหล
เอากินดากเลยมากดากไว้แม่นเจีย
ก็มากอยู่แต่ว่า
เออ นี่ดากกะยังนี่กินรถไปยังนี่
เขาเราบ่ต้องเอามาดอกแต่ว่า
แน่ผู้ใดรักได้ไหม <laughs> ดากบ่ครบ
ผู้ใดรักดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา
นี่นี่
รีวิวสินค้าเขาเนี่ย
หันหลัง หันหลังเดี๋ยวนี้หันหลัง หันหลังป้อนได้แม่ป้อนนะ
ย่างออกมาไหมสี่ดากยี่สิบสี่ดากยี่สิบนะ
โอ้ย เออเลิศ
โฆษณาขายไหม สี่ดากยี่สิบสี่ดากยี่สิบสี่ดากยี่สิบ
เมาหน่อยเมาหน่อย
โอ้ยผู้ใดสิไม่อยากน้อยๆนั่นไหม
เนาะไปสิไปยายี่สิบบาทดากมึงแน่
โอ้ยมันมันดากฉัน
ดากไผสัน
ดากไก่ดากเป็ด
กา
อ๋อ
เอาพูดละ
ขันฮ้อนๆสิไปแต่กินอยู่
สองสามเพลงสี่เพลงห้าเพลง
สี่ดากยี่สิบสี่ดากยี่สิบ
ตั้งแต่พี่น้องเคยเบิ่ง
ถือไปแน่ถือไปเล่นแน่
เสนอแต่ว่าเพิ่นเสนอว่าบ่ฮู้นะเอาสิ
มันจะมีโอกมันจะมันจะ
ต้องกินคู่กับอะไรนะสองโอทีชิชิเอาเลย
สองโอที
ไอ้ เฮ้ยก็เบิ่งกันแล้ว
สี่ดากยี่สิบอันนี้พรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์ตูดไก่ค่ะพระเอกบัตรนะจ๊ะ
นี่มึงต้องตำกัน บอกไหม
พระเอกบัตรจะเป็นพรีเซนเตอร์ขายตูดไก่ ย่างนะคะ สี่ดากยี่สิบสี่ดากยี่สิบ
สี่สิบเลย
โอ้ย บ่แม่นแม่พาลูกเป็นบ้าได้พี่น้องลูกพาแม่เป็นบ้า
เรียกหาว่าอย่างได้หาบางเหี่ยว
อันเดียวของน้ำ
เดี๋ยวไปที่เงี้ยวทั้งห้องน้ำปั๊บ
บ่มันทงหน้าอัน
เดี๋ยวตลกก็
ผู้ดับผู้ดีเนี่ยเขาไปเหี่ยวกันเขาก็ต้องไปเหี่ยวคน
ว่าแม่นห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่
โพดโพดเนาะ เบิ่งกันน่ะมันจะไปเหี่ยว <laughs> คืออยากไปเหี่ยวแต่คือมีแต่ถ่ายโหลด
เออแค่นี้แหละ สู้ๆนะแม่ โอ้ย แต่สร้าง
ตอนนี้อีเอ็นกำลังแผงฤทธิ์นะคะ
เอ็นนะซื้อทอง
อีฤทธิ์เนี่ย อ้าว
อีหลีได้แม่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พิเศษไม่ไกลกัน
อีหลีเลย
บ้านนาบวง ไม่ ไม่ ไม่บ้านนา ตาละ เอ็นมองว่าโอ้ บ้านนา เนี่ย แล้วแล้วพ่อใหญ่สอนเพชรก็เป็นเป็นตามาอยู่ในโลก
โอ้ยเราเราเราก็เฒ่าแล้วเด้
เออเท่าคือกัน
ถ้าถ้าเห็นในคลิปเราก็
จากพ่อใหญ่สักแต่จาก เพราะว่า
ลูกชิ้นหมดยังน่ามันเหลือสองลูกอยู่ นะนะ
อันนี้ไม่เป็นลูกศิษย์
อะไร
บางงอ บางงอก็ไม่เป็นบางงอโรงเรียนดิ บางงอเนา
อันนี้เกาเหลา มีดำบ่จ้า นี่เด้ก็บ่กินอ่ะนะ อะไร กินแล้วก็กินน้ำกินแล้วก็กินน้ำพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นแนวใด หัวหน้าแก๊งแมวเศร้า เอาพี่น้องมันบ่ค่อยได้ยินเดี๋ยวพอกันคลิปใหม่จ้ารับรองมวลค่ะ